สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับรายการบันทึกเก่าครับผมสำหรับในกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าเทียมขุนพลคู่ พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมใช้ไม้โยงซ้ายขุนพลคู่ครับ ฝั่งสีขาวครับผมเริ่มขยับขุนขึ้นครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงเปิดการบุกด้วยเบี้ยคู่ริมครับ ฝั่งสีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมขึ้นไปครับ ฝั่งสีแดงทิ่มสวนลงมา สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเป็นปูสามเบี้ยครับ สีแดงกินตัดตัวขวา สีขาวใช้โคนกินกลับเข้าไปครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินตัดลงมา สีขาวนะครับใช้เม็ดกินในตานี้ ผู้เล่นฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นมาด้วยครับ ฝั่งสีขาวจึงเปลี่ยนความสนใจครับไปเดินเบี้ยที่ปีกขวา ฝั่งสีแดงขยับขุนขึ้น จากนั้นครับสีขาวก็ทิ่มเป็นเบี้ยคู่ริมครับ สีแดงขยับขุน และสีขาวก็ดันเบี้ยลงไปครับ ตานี้ฝั่งสีแดงขยับม้านะครับมาไว้ริมกระดาน สีขาวจึงเดินม้าไปต่อม้า สีแดงไม่เอาครับผมถอยหนีไปด้านหลัง สีขาวจึงเดินเบี้ยเสริมความแข็งแกร่งครับ ส่วนสีแดงทำการขยับขุนไปปีกซ้าย สีขาวพัฒนาโคนครับ ส่วนสีแดงทิ่มเบี้ยริมให้เป็นเกมปิดทางปีกขวา สีขาวนะครับผมจึงเดินเรือมาไว้หลังม้าครับ ส่วนฝั่งสีแดงครับเอาเม็ดแลกเม็ด สีขาวไม่แลกครับ แต่เอาม้ามาตั้งรับเม็ดนี้เอาไว้ ฝั่งสีแดงครับจึงขยับเรือมากดไว้หลังโคน สีขาวก็ขยับเรือมาผูกม้าตัวนี้ไว้ จากนั้นสีแดงดั้มโคนลงมาครับ สีขาวจึงใช้เม็ดกินฉีกทางปีกซ้ายก่อน แต่สีแดงครับผมใช้ม้ากินเข้ามาในตานี้จับโคนด้วยเช่นกัน สีขาวจึงขยายม้าไปด้านขวาเพื่อจับโคนครับ โคนสีแดงนะครับขยับขึ้นมาเสริมทับ และสีขาวนะครับต้องยอมนะครับถอยกลับมาก่อนในเกมนี้ สีแดงจึงเดินมาเป็นเรือคู่นะครับ ฝั่งสีขาวก็ทำเรือคู่ด้วยเช่นกัน จากนั้นสีแดงยกเรือเหมือนจะซ้อนเรือครับ สีขาวจึงชิงจังหวะทิ่มโคนไล่ม้า ม้าสีแดงเลยถอยกลับลงด้านล่าง จากนั้นสีขาวยกเรือด้วยเช่นกัน ฝั่งสีแดงครับซ้อนเรือสำเร็จ สีขาวก็ซ้อนเรือครับ แต่ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน โคนสีขาวครับถอยลงมาด้านล่าง จากนั้นสีแดงครับกดเบี้ยคู่ขนานลงมา สีขาวใช้เบี้ยกินเข้าไปครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินกลับมา เมื่อเรือไม่อยู่ครับ สีขาวเอาโคนเข้าไปแลกครับ ฝั่งสีแดงจำใจแลกนะครับผมกินเข้าไปหนึ่งที สีขาวครับใช้โคนกิน สีแดงครับผมไม่กินต่อครับ แต่ว่ากินเบี้ยในตานี้น่าจะดีกว่า สีขาวจึงถอยม้าลงมาจับโคนครับ สีแดงจึงเดินม้าอีกตัวครับมาผูกโคนไว้ สีขาวจึงเดินโคนไปไล่ม้าครับ เพื่อให้ปล่อยโคน แต่สีแดงครับผมเดินม้ามาตีรุก สีขาวใช้ม้ากินตัดครับ ส่วนฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินม้า จากนั้นครับ สีขาวครับผมเดินโคนเข้าไปจับทั้งเรือทั้งม้า ตานี้ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับผมขยับเรือหลบ ฝั่งสีขาวครับผมจึงเอาเรือกินโคน สีแดงครับใช้เรือกิน สีขาวครับเอาเรือกินเรือสีแดงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สีแดงครับจึงเดินเบี้ยเข้ามาหงาย ฝั่งสีขาวครับหลบขุนไว้ฝั่งซ้าย จากนั้นสีแดงครับผมเดินม้ามาผูกเบี้ย ฝั่งสีขาวจึงเอาเรือนะครับผมมาจับเบี้ยหงาย สีแดงจึงเดินเบี้ยหงายหลบครับ ทำให้สีขาวนะครับจับสองทาง สีแดงนะครับเลือกเอาม้าต่อม้าครับ แต่สีขาวแก้ได้ดีครับผมใช้เรือกินเบี้ยผูกม้า ม้าแดงครับผมโดดไปริมกระดานกินเบี้ยคว่ำ จากนั้นครับสีขาวเอาเรือครับผมไปจับม้าแดงครับ สีแดงจึงขยับขุนชิดโคน สีขาวจึงตัดสินใจใช้เรือกินม้าครับผม ส่วนสีแดงก็ใช้ขุนกินโคนครับ จากนั้นสีขาวเอาเรือมาขวางตาเดินสีแดงไว้ครับ สีแดงเอาขุนชิดเรือ และสีขาวเอาเรือไปผูกเบี้ย และบันทึกหมากก็จบลงตรงนี้โดยที่สีขาวเป็นฝ่ายชนะครับ